พ่อแปรงฟันอยู่นี่เองน้องมาดา เอาแปรงเร็วๆสิได้ไปโรงเรียนเร็วๆ จะเอาน้ำเย็นให้มาดากิน เอาเฮียหมดแล้ว เอา มาลี่อยู่นี่ตัวเนี่ย มาดาไหม เฮ็ดยังเนี่ย แปรงฟันตัวเนี่ย เอาแปรงเร็วๆเร็วๆเร็วๆสิได้ไปโรงเรียนเร็วๆ แปรงเสร็จหรือยัง แปรงเสร็จไป แปรงเสร็จไปเนี่ย ป้าแปรงฟันเองก็เปลี่ยน เก่งมาก จะเอาน้ำเย็นให้มาดากิน เอา กินบ่ แปรงเร็วๆ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย ไปก่อนนะ บ๊ายบาย